หลายบ่มาเห็นบ่บ่มีฮอดไงข่อยเว้าคักบ่เก้าบ่มาเหมือนมันหั่นเออ
งวดนี้ตัวใดบ่มากกว่าพ่อ
ฮะ
ตัวงวดนี้ตัว
บ่บอก
บ่บอก แต่ว่าตัวใดมาแท้บัดนี้ครับ
บ่ ฮะมาแท้
ตัวใดมา ครับ
งวดนี้บนล่างบ่ติดชีบ่ได้เงินกับเก้า
โอ้ครับ
เก้าก็เอาตัวใดก็สร้างให้ติดเก้าไว้กับติดชีสองตัวเท่านี้ล่ะ
ครับ
อืมก็เด่นให้แล้วเด้เด่นเอาไปติดที่ไหนศูนย์กับหนึ่ง
จักเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
ฮะ
จักเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยเต็มล้านรถไป
โอ้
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 ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ
ปาดโทษปาดโทษ
ล้านเปอร์เซ็นต์รถเหมือน
พี่น้อง
แล้วว่านั่นแกล้งว่าสันนั่นได้มา
นั่นได้มาบอก
เอ้ย
คนฝันเด็ด
มาตุลาเลยปะ
อ๋อย้อนความฝันอีกจักหน่อยนะครับความฝัน
เพิ่นมาที่หลังเพิ่นมา
ผู้มา
ครับ
ที่หลัง
ที่หลังบ่ทันได้ฝัน
เว้าคือเก่าบ่
บ่
ครับ
เออฝันก็ฝันเด็กน้อยขอไปนำสองคนน่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปนำแน่มัน
อืม ครับ
สวยไปยังเลยมันพ่อใหญ่ไปไสโอ้ยว่าไปรอหน้ากูพุ่นน่ะมันแล่นออกหน้าปั๊บปั๊บปั๊บแว่เข้าดอนปั๊บเลยบัดตอนนั้นมันก็เดี๋ยวเขาก็จะมีเถียงนาเถียงหยังคือเฮียนนี่ล่ะ
ครับ
เออไฟฟ้าบ่ทันมีดอก
ได้ยินคำว่าบักฮาบ่
แต่ว่ามีแต่ไฟแสงสว่างไฟแสงสว่างคือไฟโซลาร์เซลล์เนาะ
อันนี้สิมีบ่
มาเนี่ยบักข้าเนี่ยเป็นแล่นไปคุบหมาบักน้อยๆน่ะ
<laughs>
คุบหมาปั๊บหมาคาบคอปั๊บหลดคมคอไว้หมาตัวนั้น
เออ เออ
บักน้อยแล่นมากอดข่อยไว้บัด
ครับ
บ่ให้ไปซอยบักนั้น
ครับ
อืม
กูสิไปซอยบักนั้นก็บ่ฟัง
อืม
สูตรที่แก่เหยียบตกวันพุ่นนะ
อืม
อย่าตวนบักนั้นหลายก็ตีเท่านี้ล่ะเรียกให้เท่านี้ล่ะแต่ว่าตีของเป็นผู้เฒ่าอืมเด็กน้อยเป็นหนึ่งก็สิบเก้านี่ล่ะ
ครับ
เออหารเป็นศูนย์ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเด่นศูนย์
ครับ
อืม
กตีมาคาบข้อบักน้อยๆน่ะกตีสิบสี่นี่ล่ะสิบสี่สี่หนึ่งนี่ล่ะเท่านี้ล่ะ
อืม
เอาจบแล้วนิทานบัดนั้น
จบแล้ว
เอาคักๆเออ
ล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์มัน
ล้านเปอร์เซ็นต์
สิบสี่มาแต่ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันใจล้านเปอร์เซ็นต์
ปานนั้นน่ะก็มีเท่านั้นล่ะเลขเนาะก็เขียนให้เท่านั้นดอกที่เห็นนั่นล่ะมักก็ชอบบ่มักก็ธรรมดาเนาะ
มักกะจัดขัดกะผ่านติ
บ่ได้บังคับเด้อครับเด้อ อืมมักก็ติดตามลองเบิ่ง
วันเมื่อกี้นี่พ่อกับมันหลายอยู่
อืมครับทุนหน่อยเอาหน่อยทุนหลายเอาหลาย
ครับ
อืมแต่เขาก็จะเลขวิ่งเขาก็จะได้เนาะให้วิ่งเจ็ดกับสองมาหั่นพอได้วิ่งเจ็ดหั่น
อืม
ก็ว่าเด่นเด่นสองรองเจ็ดเนาะหั่นเนาะ
เด่นศูนย์ ครับ
คันผู้ฉลาดให้หกเจ็ดแล้วมันก็ยังบ่ซื้อห้าเจ็ดซั่นเนาะ
อืม
สิว่าได้เนาะ
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดเราสิฉลาด
ฟันตัวเดียวเนาะ
บ่สลาดคือพ่อจักเที่ยแหล้ว
หกเจ็ดเนาะ นี่บ่
ครับ
ฟันตัวเดียวก็ได้หกเจ็ด
ครับ
แต่เจ้าของก็ยังจุดธูปได้ห้าศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
สิเอาปานใด
พ่อ
ฮะ
สูตรอุบลเขาวะครับวังหนึ่งงวดเมื่อกี้นี่
ก็เข้าเรียนสู่อุบลเนี่ย
ครับ
บ่เข้าได้สิเอาให้เบิ่งเอา
อ่า
อืม เอาเอามาเบิ่งดู
เขาทั้งบนทั้งล่าง
อืมเข้าทั้งบนทั้งล่างบักจ๋าๆเลย
ครับ
อืม งวดก่อนเขาทั้งบนทั้งล่างจ้าๆกัน
ครับ
สิบเอ็ดกับเจ็ดเก้า
งวดนี้เลขฝันกับเลขสูตรเข้ากันบ่พ่อ
ตรงตรงเป๊ะเลยตัวเดียวกันเป๊ะ
เลขสูตรกับฝันเข้ากันเป๊ะ
ครับ เข้ากันเป๊ะเรียกสูตรเลย
ตรงกับมื้อพอดีวันศุกร์บ่พ่อ
วันเสาร์
เลขวันเสาร์เลขสิออกงวดสิมานี่เนาะ
อืม
ครับ วันเสาร์
มันออกเมื่อใดก็ว่าไปนั่นน่ะ
วันนี้ก็วันเสาร์
แต่ว่าเลขมันอยู่คือเก่าบ่หนีไปตายไส
มันสิบ่มาตัวเก่าบ่พ่อวันเสาร์คือเก่า
หือไม่มันก็บ่แน่ดอกเนาะคิดว่าบ่มาตัวเก่า
ครับ
อืม
มื้อนี้วันอาทิตย์บ่
แม่น
อืม
โอ้ใส่เสื้อถูกมื้อแต่ว่า
โอ้
สีแดงจึ่งครึ่งสิบ่ใส่ชนะซะบ่ล่ะพ่อ
นั่นเห็นบ่ เบ้ ย
<laughs>
เอาเอาเอาเลขวันเสาร์เนาะ
ครับ
เออเลขวันเสาร์อืมอืม
วันที่สามสิบ
นั่นแต่ว่ามามันมีแต่สิบเจ็ดกับสิบสี่
อ๋อเข้ากันพอดีบ่พ่อสิบสี่
ครับ อืมมีแต่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปด
ศูนย์มาแรง
มันมาอีกแล้วตัวนี้ล่ะมันมาแรงตัวสิบสี่น่ะเอาเบิ่งเอานั่นอยู่ในหั้น้
โอ
เข้าในล็อกพอดี
ล็อกอืม
ในสูตรตรงวันเสาร์
เอาพ่อกินน้ำ
มีเท่านั้นล่ะวันเสาร์
สูตรอุบล
เสาร์กับศุกร์นี่ใคร
ติดศูนย์มีศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
น้ำน้ำพ่อ
ครับ
เราเว้าที่แรกข่อยให้
ติดหนึ่งมีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับ
ติดสองมีสองศูนย์สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด
เมียเปลือกกับหมู่เจ้าคือเปลือกแท้ให้หกเจ็ดเป็นหยังก็บ่ซื้อห้าเจ็ดว่าซั่น
ติดสี่มีสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดติดห้ามีห้าหก
แสดงว่า
ห้าเจ็ดห้าแปด
โมอยู่นี่กับเป๊กกันบ่พ่อ
เปลือกมันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ขนาดน่ะเขาคักบ่น่ะ
ครับ
มื้อวานนี่เขาคักบ่
คักบ่ติ
เออ
อ๋อครับ
ห้าเจ็ดกับห้าแปดน่ะ
อุบล
ลักหาไม่สามตัวบ่พ่อ
มันมันสี่ตัวแม่นบ่
อ่าสี่สามมาสี่
ครับ
เออมีสี่ตัวราคานั่นนั่นนั่น
อ๋อ
มีสามตัว
สามบ่
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
เออเท่านั้นล่ะมีสามตัวนั่นเป็นไดเขาคักบ่ซั่นบัดเปิดเบิ่งเงินงวดก่อนมันวันศุกร์บ่ฮะ
วันเสาร์หมู่บ้าน
งวดก่อนวันเสาร์เนาะ
หมู่บ้านนี่วันเสาร์
บ่งวดออกกันมันออกกัน
ครับศุกร์
สุก
เออเห็นบ่สิบเก้ากับเจ็ดเก้าน่ะเข้าคือกันเป๊ะบ่มีพลาด
ครับ
<laughs>
ถ้าปีหน้านี่มีมีสูตรใหม่มาบ่พ่อแบบใหม่บ่
บ่
เบิ่งได้ตลอดจนตาย
ตลอดตายเลย
ครับ
บาทีบบ่
<laughs> ตลอดตายบ่
ตลอดชีพ
ตลอดชีพ
อ๋อจนจนกว่าเขาสิเซาหมุนหมดแล้วติพ่อ
เอาใส่เอามาให้เรา
จนว่าเขาสิเซาหมุน
ลงถ่ายคลิปดูไป
อืม
ถ่ายคลิปบ่
อืม
อืม
เอามีเท่านี้ล่ะจั่งใดก็หนีบ่พ้นดอกมันสิรอดไปนี่ล่ะ
ครับ
แต่ละย่านางไปใส่ละ ไปแล้ว
หือไปมึงสิออกอยู่ไสมึงออกโลดบ่ได้ย้านเลย
เรามาอย่างเสร็จ
ถ่ายไป
อ่ะ
นะ
ถ่ายแล้วแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วก็ไปแล้วได้ละตัวเลข
นี่
เอา
เอาพ่อถือ
เอาถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้วป้าดพี่น้องก็มาหลายเป็นพันวะนี่แม่
อืม
พันอยู่ได้อีพ่อเพิ่นมาเบิ่งอีพ่อ
อืม เป็นพันกว่าพุ่นบ่นี่แหม
เอา เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
แต่อยู่สองช่องอยู่นี่ทั้งเพจ
นี่ล่ะพ่อใหญ่ปรีชา
อืม
บ่เคยพลาดจักงวดได้ปีนี้แต่ว่าบ่รวย
พ่อใหญ่ปรีชา
ครับพอได้อยู่ได้กิน
เออห่วย
ก็ได้อยู่ได้กิน
เออ
อืม
คำลงท้าย
สิ
ครับ
สิให้รวยมันก็บ่รวยเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
ทุนน้อย
แม่นอยู่วาสนาเจ้าของพอส่ำนี้ก็อยู่ส่ำนี้ล่ะแต่บ่อึดกินดอก
สวัสดีครับ
บ่อึดกินบ่อึดใช้ติ
มื้อกินอดใส่
ครับ ได้ซุมื้อเงิน
ครับ
ได้ซุมื้อเทิงตีไก่
<laughs> สุดยอดเช้าดิตีไก่พอแล้ว
บ่เศร้าแล้ว
คันไปพ้ออัน
มื้อเช้าฆ่า ฮ้องแต่ดึกแล้ว
อิหยังฮ้อง
จับคอฟาดใส่ราคา สองพัน ข้อยฆ่าเด้มื้อเช้านี้
เราจะไปฆ่าไก่
อุ๊ย
ฆ่าแล้ว
อย่าไปเว้าเรื่องฆ่าไก่
ฮ้องก้ากๆอยู่
เอ้า
เพราะมันบาป
มันก็ขันเนาะ
ว้าว
อืม
อืม
มันฮ้อง
เออ
โอ้มันฮ้อง
แม่น
ครับ
โอ้ทางพอให้ห้าก็หลายเว้ย
เอ้ารวมทั้งเจ้านี่เป็นพันแล้วพันเอ็ดพันสองทั้งพุ่นเท่าใด
ครับ
เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ
นี่แหละครับเออ ผมก็ย้านว่าผมเปรียวนำผู้ใด
กำลังใจต่างๆ
ครับ
พ่อใหญ่ปรีชาไม่ตามใคร
ภาพ ภาพบ่ชัด
เอาก่อนหมู่โลดพ่อ
เอาก่อนหมู่เลยครับ
ครับ
ก็แม่นอีหลีเล่าผู้แรกเลยที่มา
สูตรอุดรเด้อบัดแต่
แรกงวด
อืม
ก่อนเป็นสูตรอุบล
อืม
ได้ไถ่ถอนเพิ่นมาแล้วอะ
ครับ
บ่บ่ซื้อติดซีบ่ได้เงิน
คันสิแปลว่าลูกศิษย์ฟุ้งซ่านสมองก็เลอะเลือนไปบ่เอา
พ่อ
เอาของเจ้าของสุดเจ้า
พ่อ พ่อว่าจั่งใดเกาะ บ่ซื้อหยังเกาะพ่อ
ฮะ
บ่ซื้อติดหยังเกาะ บ่ได้เงิน
บ่ติดซีบ่ได้เงิน
งวดนี้
ครับ
ครับ
ยืนยัน
ยืนยัน
อืมบนล่าง
บนล่างก็เลยจับคู่ก็เลยจับคู่ให้ศูนย์สี่ตัวเน้น
คันบ่มีซีนี่ ครับศูนย์สี่กับสิบสี่เนี่ย
ครับ
อืมคืออย่างนี้ล่ะ <laughs> เอาแล้วเนาะอืม
ซื้อเลขบ่ติด
ถ้าถ้าเบิ่งเด้อ
สี่บ่ได้เงิน
คันบ่เชื่อเนี่ยคันไปหาเนี่ยคันบ่เข้าซุมนี้เนี่ยบ่ต้องซื้อนำก็ได้ เออ อาจารย์ทุกวัดทุกเด้อภูมิจังได๋ต่างๆก็ต้องมาเข้านี่เบิดงวดนี้
ครับ
อันนี้บ่เลขภูมิเด้อบ่เลขนำนั่นเด้อครับเด้อเลขสูตรครับนี่สูตร อืม
สูตรอุบล
สูตรอุบลกลายมาเป็นสูตรอุดรแล้วห้องพ่อใหญ่ปรีชาแล้วบัดนี้
ยกยอดมาอยู่อุดรแล้ว
ครับ อืม
เลยเป็นสูตรอุดร
แม่นครับอืม
เบิ่งสิอ่านคอมเมนต์ให้ฟังได้อพอบ่นี่
เออเอา
คือบ่เห็นจ้าเพิ่งเห็น